ยังมีวิธีอยู่ อันนี้เห็นพี่บ๊อบบี้บอกว่าเพิ่งทำขึ้นมาใหม่
เพิ่งจะทำขึ้นมาใหม่
โอ้ยังมีรอยเลือดอยู่เลยครับ
อ๋อใช่ครับก็อากงเขาจะเชือด
เขาเชื่อทำไม
คือทางพูดผีวิญญาณก็เป็นพลังอย่างหนึ่งเทพเรื่องของเทพเจ้าก็เป็นพลังอย่างเป็นหนีกับหยางมาล้างกันก็เหมือนเทพเวลาเขาแห่ตามพื้นที่พอเขาเจอสี่แยกอ่ะเขาจะต้องสับเชือดลิ้น
อืม ที่ที่เอามีดแทง
ใช่ครับเพื่อเขาเขาเรียกว่าขับ
สับหลังสับหลัง ชึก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 
เพื่อขับไล่พวกวิญญาณพวกนี้ที่มันไม่ดีออกไป
ครับ เอาเอาจริงๆผมถามนิดนึงนะ
อืม
ขออนุญาตนะพี่นะมีดคมไหม
ครับ อ้าวลองจับดูได้รับตลอด
อุ้ยนี่นี่เลือดนะนะ
ใช่ครับ
เลือดนะฮะเลือดนะครับเห็นบอกว่าเคยมีคนลิ้นขาดเลยเหรอ
ครับ อ๋อมี
มาลองของ
ใช่
ทำยังไงฮะ
ก็ก็ต้องต่อให้เขาเขาไม่ได้ขาดมากหักกลางแค่นั้นเองซึ่ง
มาลองโดยใช้มีดเนี่ยนะ
ครับผมเพิ่งมาทรงส่วนใหญ่เขาก็หักกลางกันทั้งนั้นแหละผมผมก่อนก็หักกลาง
คือ อืม
แล้วพอออกทรงก็ติดเอง
อ๋อฉีกกลางเหมือนลิ้นเป็นสองแฉกอย่างนี้เลย
เนี่ยสมมติลิ้นยาวอย่างเงี้ย
อ่าหักนี่
หักงี้เลย
อ๋อหักลงมางี้เลย
ครับผม
เฉือนแนวเนี้ยนะ
ใช่ครับ
มีแม่คนเฉือนปลอมแอบไปเฉือนหลังผ้าแล้วไปเอา
ไม่มีฮะไม่มีไม่เคยเจอ
เอา ผมเคยเจอ
<laughs> ผมไม่เคย
ผมเคยเจอเดี๋ยวแอบไปเฉือนข้างหลังผ้าก่อนและออกมาก็มีเลือด
ผมก็เรียกว่าก็เถียงกันเห็นเนี่ยแหละ
เออเอออันนี้ฮะผมขออนุญาตนะขออนุญาตดูนะเป็นองค์
อันนี้เนี่ย จะเดี๋ยวเจ้าพ่อกวนอูย้อนยุคปีศูนย์สามเพราะที่นี่เขาปีศูนย์สามจะเป็นเนื้อเนื้อทองแดงตอนนี้ไปดังอยู่ที่ไต้หวันกับสิงคโปร์ฮ่องกงเขามาเล่นองค์เขามาขอเช่าองค์เป็นหมื่นปีศูนย์สาม
ครับ ที่ออกจากศาลเนี่ยนะปีศูนย์สาม
ครับ ปีศูนย์สาม
พี่บ๊อบบี้มีอยู่ไหมฮะ
ผมมีอยู่ห้าเหรียญ <laughs>